สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มื้อนี้สิพามากินปลาเผาค่ะ กับอ่าข้างหลังเป็นภาพหิมะนะคะ กินเอาบรรยากาศค่ะ ข้างนอกเย็นๆ ก็มีผักกาดขาว มีผักชีหอมนะคะ มีคะน้า มีผักไอ้มีไอ้เส้นขนมจีนนะคะ มา เรามาเริ่มกิน เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าหนาวนะคะ ผักสดหายาก บ่ได้ลงไปข้างล่างนำนะคะ เอามาห่อผักเลยค่ะ มื้อนี้ซิมไปแล้ว เมื่อ เมื่อกี้นี่ซิมไปแล้วนะคะ เมื่อกี้นี่ชิมไปแล้ว ก็เลยเผ็ด ค่ะ ใส่น้ำจิ้มเข้าไป น้ำจิ้มซีฟู้ดทำเองแซ่บๆนะคะ รสแซ่บเลยค่ะ ขออนุญาตกินคำใหญ่ๆนะคะ บ่ได้ลงเขาค่ะ ก็เลยบ่มีผักสลัดห่อนะคะ ก็เลยมีแต่ผักกาดขาวค่ะ กินผักกาดขาวไปซะก่อน อากาศหนาวค่ะ เฮ็ดเวียกนั่นเวียกนี่อยู่ ซั่วสิ ซั่วสิได้มากินให้พี่ให้น้องเบิ่งก็ค่ำค่ะ ข้างหลังก็เลยสิบ่อยากชัดนะคะ เพราะว่ามัน มันสิค่ำแล้วค่ะ ตะเว็นตกขอบฟ้าไป เอ้ย ไม่ บ่แม่น ตกขอบ อ่า ภูเขาข้างหลังบ้านไปแล้วนะคะ แสงก็เลยบ่พอ เนื้อปลานะคะ เนื้อปลานี่สิ มัน มันก็สิคล้ายๆกับเนื้อปลานิลนะคะ คล้ายๆกับเนื้อปลานิลบ้านเรา ใส่ขนมเส้นลงไป อืม น้ำจิ้มรสเด็ด ใส่ลงไป คำใหญ่ๆนำกันค่ะ มาค่ะ มา ผักชีหอมม่วนเข้าไปค่ะ ผมเข้าปาก ช่วงนี้มันเป็นอากาศหนาวมันก็เลยมีแบบว่าผมมันเป็นประจุไฟฟ้าค่ะ เกิดเป็นไฟฟ้าสถิต มันก็จะซี่ไปทั่วทีปนะคะ อืม ปลาคำยังไง เส้นข้าวปุ้นใช่นะ เส้นขนมจีนนะคะ น้ำจิ้มนี่แบบเผ็ดเลยนะคะเนี่ย ชอบกินเผ็ดค่ะ แต่ว่ามันเผ็ดมาก แต่มันก็ชอบ มันก็แบบ ยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อย ยิ่งแห้งเผ็ดแห้งแซ่บอะค่ะ มาค่ะ โอ้ย ลมวีวีมากค่ะ ลมมากก็หนาว <laughs> อยากมานั่งกินอยู่ข้างนอกให้เห็นบรรยากาศข้างหลังนำนะคะ อืม เริ่มเผ็ดแห้งแล้วค่ะ น้ำจิ้มราดลงไป คำใหญ่ๆ อ้าปากกว้างๆค่ะ ไป อ้อมก็สิกินบ่หมดนะคะ เพราะว่า อืม บ่ บ่อยากให้เวลามันโดนนะคะ เวลาโดนหลายก็ เดี๋ยวเพื่อนๆพากันเมื่อยมึง กินทีละเล็กทีละน้อยใส่ลงคลิปทีละเล็กทีละน้อยเอาเนาะค่ะเนาะ อ่ะ กินพอเป็นพิธี เสียงแมว แมวได้ยินเราเว้าอยู่นี่ก็อยากมานำ แสงสิบ่พอแล้วค่ะ มัน มันเริ่มมืดแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้กินแค่นี้ก่อน เวลามันไปเจ็ดนาทีแล้วนะคะ แบบเจ็ด บ่ บ่อยากเอาหลายนะคะ เอาทีละเล็กทีละน้อยนะคะ ไว้มื้อหน้ามื้อหลังเราสิมาพ้อกันใหม่ก็ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาชม เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้นะคะ เข้ามากดไลก์กดแชร์กด อ่า ติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้แหน่เด้อค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ